ความเดิมตอนที่แล้ว เบอร์รี่มานี่
ทำมีดบอลไม่มีผักเลยว่ะ
เออ
มันจะมีได้ไงก็มาอยู่กับกู
ไอ้เหี้ย
น้องๆเล่าแล้วช่วยจุดไฟให้ด้วยนะ
เล่าแล้วช่วยปิดไฟหน่อยครับเพราะว่าคนเล่ามันจุดไฟไม่ได้ครับ
มึงก็จุดไฟก่อนที่มึงจะเล่าสิ
เสียงเพลงประกอบ
ยายจ๋าลุงกังวลใจมากเลยอะยาย
น่ารักอะ
กังวลใจเรื่องอะไรอ่ะ
ดูหลานดิมันนั่งบ่นคนเดียว อันตรายนะเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮียใกล้หูใช่ไหม
เฮ้ยกูได้ยินเหมือนมึงเลยเล้งไซคอบว่ะ
ไม่ใช่ไซคอบไม่ได้เร็วขนาดนี้หรอก15 วันเอง
ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไร
แต่เสียงแต่เสียงมันฮือ
ไซคอบมัน มาหน้าหนาวไม่ใช่เหรอ
ไม่แต่เสียงมันดังฮือนะฮืออะ
โอ้ my god แป๊บนึงขอเอาตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมหรือว่าตรงไหน
ใจร้ายสัส
เอาสอง
ตรงนี้เลยเหรอ
เอาแกงนี้
ได้โอเค
เฮ้ยเฮียเฮียเฮียอ่า
โอ้ยมาตีข้ามาตีข้าเดี๋ยวนี้มาตีข้า
เกาะหาย แบบพวกนั้นน่ะมันทำร้ายยายยายไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
เอ้ยร้ายกาจจริงๆเลย โอ้ยเหี้ย เข้ามา
เนี่ยยายไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ย
ยายไม่ทำอะไรเลยลุงก็ยังไม่ทำอะไรเลยอยู่ดีมันก็วิ่งมาหาลุงอะไม่เข้าใจแมงมุมพวกนี้จริงๆเลยอะทั้งที่เรามาเพื่ออนุรักษ์แมงมุมเหล่านี้ ดูสิ
นั่นน่ะสิเนอะ
เห็นไหมเราพยายามเอาไม้นุ่มๆ นวดแมงมุม
ให้มันรู้สึกผ่อนคลาย
ใช่ผ่อนคลาย
เนื้อไอ้เฮียไอ้เฮียนั่นอย่าไปยุ่งกับมัน
ก็แต่ตัวอะไรล่ะนะ
สนใจอีกหลังเปล่า
รังนี้ก็ตัวใหญ่ไป
ได้ก็มีปัญหา
แม่งเลย
ไอ้หลานเนี่ยมันทำอะไรของมันวะน่ะโอ้ยไอ้หลาน
ไอ้หลานมึงทำอะไรเนี่ย
มึงช่วยยิงหน่อยหลานเลย
สามารถถือหอกมาตีได้นะ ไม่ต้องถือแต่หนังติ๊ก
แป๊บนึงเดี๋ยวหาหมาก่อนเฮ้ยหมากูไปไหนวะ
หมามันก็อยู่ข้างๆมึง
หลอนหมดแล้วยายจ๋าเด็กเรามันหลอนหมดแล้ว ตีเลยยาย
มันขี่หมาแล้วน่ะ
ยาย ลุงมาช่วยแล้ว มันทำอะไรของมันวะ
มึงใช้หอกก็ได้
ใช้หอกตีได้เหรอ
ใช้ได้
ที่กูถือ
ใช้หอกตอนตีขี่ตอน
ที่กูถืออยู่นี่ไม้จิ้มฟันมั้งเนี่ย
ตีตอนขี่ได้เหรอ
ไม่มึงก็ลงจากวัวสิ
แล้วก็ตีได้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
ยายดูมันหลานทำตัวโอ้ย
อะไรอ่ะ
ฝากเก็บ
ไข่
หมา
ของที่ผม
แมง
มาไอ้อะ เตรียมตูดให้พร้อมเลย
จะสู้กับมันด้วยขวานของลุงเนี่ยแหละยายจ๋าย่าจ๋าอย่ายอมแพ้มัน
เอ้ยไอ้ข้างบนอะอะไรเนี่ยเอ้ยหมาไฟอย่าตีใกล้เบอร์รี่นะเดี๋ยวมันระเบิด
เอ้ยล่อก่อนล่อมาล่อมาล่อมา
อย่าตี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 เอ๊ะอย่าตี
ล่อมาล่อมาล่อมา เฮ้ยโอ้ยไม่นะเชสเตอร์ของข้าโอ้ปกป้องโดยชีวิต ทำอะไรก็ได้แต่ทำเชสเตอร์ของข้า เตอร์หนีเร็ว โอ้ยหนีเร็วเชสเตอร์ ว่าแต่บ้านเราอยู่ไหน
ข้างล่างข้างล่าง
กลับบ้านไม่ถูก
กลับไปถูกแล้ว
เอ้ยเชสเตอร์นายไปไหนอะ
อ๋ออยู่หลังหม้อนะเห็นไหม
เหี้ย โอ้โห
ไอ้เหี้ยดีไม่อยู่ในหม้อไอ้สัส
ว้าวอย่าทำอะไรผมเลยนายท่าน ชุดเกราะ 1% เอาไปเชื้อเพลิงไปเลย
อะไรไป
ไอ้เหี้ยชุดเกาหลี
อะไม่กินอยู่แล้ว
เฮ้ยปีกค้างคาวจะเน่าอ่ะเอาไปทำอาหารไหม
ทำอาหารเลย
อืม เดี๋ยวนะ
ขอยืมหน่อยแล้วกันเดี๋ยว
หนึ่งชิ้น
ขอทำมีทบอลก่อนเดี๋ยว
ที่
ขี้ผึ้งเดี๋ยวกูหยิบขี้ผึ้งมาทำเข็มฉีดยา
ปีกค้างคาวมัน
อ่ะ
อ๋อโทษพอดีว่าจะทำเนี่ยเพราะว่าพอดีอยาก
เอ้ย ใส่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 ค้างคาวเลย
เพราะว่าอยากรู้เฉยๆว่าแบบมันมีเมนูอะไรเกิดขึ้นจากปีกค้างคาวบ้าง
เฮ้ย ถ้าใส่ไก่สองน่องอ่ะ แล้วก็เบอร์รี่หนึ่งอันเอ้ยผักหนึ่งอัน
เป็นสตู
จะเป็นขาไก่
ขาไก่ ที่ขอกินก่อนโอ้
ขาไก่
เบอร์รี่อยู่กับเรานะ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเอาเข้ากล่องก่อน
เอ้ยเดี๋ยวกูไปเก็บนี่กัน เก็บดอก
เก็บ
เก็บ
เดี๋ยวทำเต็นท์ก่อน
<laughs>
เหมือนจะดีนะแต่ไม่พูดดีกว่า
เอกจะพูดอะไรพูดมาเดี๋ยวนี้
เชือกยังขาดเฮ้ยย่ามไปไหนวะ อ๋อเจอแล้วยืมขอเอามายืมต้นทุนสัก10 อัน
ไอ้นี่ก็ปั๊มรัวๆเลย
โอเคได้เชือกแล้วต่อไปเดี๋ยวนะทำเต็นท์โอเคได้ละ
ก็ปั๊มดูว่า นี่คือเมนูนี้
ก็ทำไมมันสร้างเต็นท์ไม่ได้วะ That one might take some looking into คืออะไรอะต้องรอตอนคืนเหรอ
ใช่ต้องตอนค่ำถึงจะนอนได้
ไม่หมายถึงตอนสร้างอะนะ
ไม่นะ
อ๋อหรือว่าต้องไปเครื่องวิทยาศาสตร์ขั้น2เออเนี่ยใช่
ขั้นสองเปล่าลองดูขั้นสองดิ
โอเคใช่ใช่เอาสอง
เดี๋ยวนะ
ขั้น
เอาตรงไหน จะตั้งเต็นท์ตรงไหน
อ่า ตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็ได้
ไม่ต้องตรงกลางหรอกเอาไหนก็ดีอะ
ข้างบน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
หรือจะหรือตรงนี้ก็ได้มุมนี้ก็ได้สี่มุม
กูหาไอ้นี่ไม่เจออ่ะ
นี่เหรอ
กูจะตกปลาแล้วกูหาไอ้นี่ไม่เจออ่ะ
ไอ้ตรงที่เด็กน้อยยืนนะ
ใช่ใช่ ตกปลาอะไร
ตกปลา
เออ
อ๋อมันอยู่ใน ก็อยู่ในรูป fishing ไงข้างๆ garden น่ะข้างๆแครอท
แป๊บนึงมั้งเดี๋ยวขอดูหน่อย
มันเป็นรูปตกปลาเลยนะอันนี้หาง่ายนะ
หาไม่ รู้ เดี๋ยวนะทำไมมันไม่ขึ้นน่ะของกูมันไม่ขึ้นน่ะเป็นรูปเป็ดตกปลาใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนะ เชี่ยทำไมไม่เจอวะ
ข้างล่างรูปเพชรอะ
แปลก ไม่ขึ้น ขึ้นแต่บ่อตรงที่มันมีรังแมงมุมอ่ะ
อ๋อกำลังจะตกปลาเหรอ
อ่า
ก็ตกปลาในบ่อน้ำไงไม่ได้เหรอ
บ่อตรงนั้นแม่งมีแมงมุมกูหาบ่อน้ำอยู่นี่แหละ
เอ้า ก็ตรงนี้ไง
ตรงไหน
เราขาด
ที่มามีบ่อหนึ่งเนี่ยที่มาไว้อะ
โอเคโทษทีตาไม่ดีอ่านหนังสือเยอะไป
ตาไม่ดี เอ้ยเด็กสมัยนี้เล่นโทรศัพท์เยอะ
โอ้ยสัตว์
<laughs>
ไม่เคยเล่นโทรศัพท์เลยดูแต่หนังโป๊
แอบ
อะไรแอบอะไรแอบอะไรแอบอะไร
ใครแอบ
เราไม่ได้เรียกว่าแอบเราเรียกเอกใครแอบอยากเปลี่ยนชื่อเหรอ
แต่เมื่อกี้เมย์พูดว่าแอบ
แอบ แอบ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 
เอก
เอกอะไร
<laughs>
หูไม่ดีแล้ว
โอ้ยจะต้นไม้นะ
ตาไม่ดีอย่างเดียวนะหูไม่ดีด้วย
แอบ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 
หลอนหมดแล้ว <laughs> หลอนทั้งตัวเกมแล้วในชีวิตจริง
เดี๋ยวนะมันเอาปลาขึ้นไงวะ
ตัดได้ดีตัดได้ดีนะท่านต้นไม้
กระตุกก็ คลิกซ้าย
ได้ละ
เริ่มแห้งแล้วแสดงว่ามันเริ่มเข้าหน้าหนาว
ใช่แล้วล่ะ
ใช่นายท่านใช่เลย ง่ายเสียจริง ตายซะให้หมดซะพวกต้นไม้
โกรธแค้นอะไรต้นไม้ป่าวะเนี่ย
หือ
<laughs>
กูว่าต้นไม้มันไปฆ่ามาก่อนปะวะ
อีกต้นหนึ่งแล้วจับท็อตเลย
เอ้ย ไม่เอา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 ผมปลูกคืนแล้วผมปลูกคืนครับผมปลูกคืนแล้วครับ
<laughs> มีคนโดนแล้วไอ้เหี้ย
อ๋ออยู่ข้างบน ไป ขึ้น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 อุ้ยโคตรมืดเลย เฮ้ยเดี๋ยวใครเอาถ่านมาวางไว้ตรงนี้วะ อ๋อไม่ใช่มันเกิดจากการที่ไหม้เสร็จแล้วใช่ป่ะ
ใช่
กระเป๋าใครอ่ะอันตรายมากเลย
มีอยู่คนเดียวคนที่ใส่ชุดเกราะตลอดเลย
<laughs> เอากระเป๋าวาง
เอ้ยแต่ว่ากองหินมันไม่ไหม้นะมันไม่ไหม้อย่างอื่น
โอเคงั้นดีเลย นอนไม่คุ้มตอนนี้ต้องทำอาหารก่อน ไปล่าลูกวอลนัทมาแล้ว เฮ้ยลูกอะไรนะ
เฮ้ย
<laughs> บริชนัส
เบิร์ช
บริชนัส
เพราะตอนนี้เรา
เฮ้ยเบิร์ดนัทดิ
Birch nut.
บีชวะ
บิชหรือเบิร์ดนะมันอ่านว่าไงนะ BIRCH
เบิร์ดชัดนาด
เบิร์ดมั้ง
เบิร์นัส
เบิร์ดนัสเพราะว่าตอนนี้ เราขาดเมล็ดพืชอย่างเยอะเลย เดี๋ยวเอาเนื้อ monster มาทำอาหารเก็บแครอทไว้ในตู้เย็น ชั่วคราว แล้วก็เดี๋ยวทำ สำรองไว้ให้ตัวเองด้วยอีกอันหนึ่ง ใส่เรียบร้อยเป็นทุกอย่าง
ก็เบ็ดตกปลากูหายไปไหนวะจะบอกว่ากูโดนแมงมุมตีแล้วเบ็ดตกปลาหายไปเลยอ่ะ
เยี่ยมเก็บ
มึงเอาไปตีอะตัวอะไรแล้วมันพังบอก
อาจจะใช่
เอา เออทำหมวก top hat ใส่ดิถ้าสติน้อยอะ
หลอน
หลอน
เหล็กใน
ใยแมงมุม60 อัน เดี๋ยวเอาปลามาใส่ไว้ในนี้ก่อน
โอเคขาดเนื้อ เยี่ยม เตรียมคู่
เต็มคุกติดคุกวัวโต ไอ้นี่อะไรวะ Fencing sword ดาบอะไรวะ fencing sword เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
แม่งบอกว่าถ้าสละหอกแล้วเอามาทำเป็นดาบ
แต่มันดำเคยใช้อ่ะมัน damage เท่ากัน แต่ว่ามันตีช้ากว่า
ได้เท่แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
ไม่น่าใช่อ่ะมันน่าจะไว้ทำอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวนะใยแมงมุมกี่อันนะที่มึงบอกเมื่อกี้เอก
6 อัน
เหรอ
ทำหมวก
เมื่อกี้หูกูแว่วบอกว่าเห็นแม่งบอก60 อันเปิดมา
อัน เออ
ไอ้เหี้ย
เหล็กใน
ใยแมงมุม60 อัน
กูก็ได้ยินเหมือนกันว่ะ
ใยแมงมุม60อันเนี่ยเปิดกล่องมามี20อันนะเหี้ยมันเอาไปทำอะไรตั้ง40กว่าอันวะ
เออ
60 อัน
<laughs> กูก็งงไอ้เหี้ย อะไร60อัน จำได้ว่าตีเราได้30อันมันคูณสองเหรอวะ
60 60 60 อัน
แอกแอกแอก
ใยแมงมุม60 อัน
แอกแอกแอก
60 60 อัน
แอก
ใยแมงมุม
แอก
ใยแมงมุม60 60 อัน
เดี๋ยวนะหมวกมันอยู่ในหัวข้อไหนวะ
ไอ้โค้ชเอ้ยไม่ใช่โค้ช
เสื้อผ้าเจอแล้ว
เสื้อผ้า
ต้องใช้อ๋อเหี้ยยาแมงมุม
มันมีหลายหมวดด้วยเดี๋ยวนะกูหาไปตกปลาไม่เจอ
โอเค โอ้ยเหี้ยรอดแล้ว <laughs> ชีวิต
เดี๋ยวนะกูหาไปตกปลาไม่เจอ
แย่แล้ว
ร้องไห้สิเผื่อมันออกมา
ไอ้นี่เลย ใยแมงมุมอีก2
เฮ้ยโอ้ยมีฟาร์มผึ้งอยู่ข้างล่างโอ้
พูดเองอ่ะ
my god ดิ
ใช่แล้วล่ะ ฝากเก็บน้ำผึ้งนะถ้ามันเต็มแล้วอะ
โอ้ได้เลย หวังว่าลุงคงไม่โดนต่อย
<laughs> เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ Fish and Chip เดี๋ยวนะ ใช้อะไรวะแป๊บนึงตอนนี้กูหลอนละ
โอ้ย
ใส่หมวกแล้วยังหลอน
กูว่ามึงหลอนมาตั้งนานแล้ว
ใส่
<laughs> หลอนมาตั้งนานแล้ว
แล้วมันยังลดอยู่อ่ะ
อะไรวะเนี่ย
ก็ มันมืดไงหรือว่าเลือดมึงน้อยหรือเปล่า
เลือดน้อยด้วย
เหมือนตัวมึงมันเลือดลดแล้วมัน
ก็
สติลดได้ด้วยอะ
เบ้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 ไปแล้วอ่ะ
จะหน้าหนาวแล้ว
ได้แล้ว
ฉันยังหา biome ไม่เจอเลย biome ที่ต้องการ เจออะไรวะเนี่ย
โอเคต้นยาสำเร็จ
ไอ้วิญญาณนี่ให้กูเก็บไว้ไหน
มันเดินเข้าไปเก็บได้เลยใช่ป่ะรังผึ้งอะไร
เดินเข้าไปเก็บได้เลยวิญญาณคืออะไรวะ
ไอ้ที่กูตีตอน
อ๋ อผึ้งมันจะโจมตีเราใช่ไหมหวังว่าลุงคงไม่โดนต่อย
หลอนแล้วตาย
ใช่ให้วิ่งให้พ้นน่ะจริงๆมันมีวิธีก็คือเก็บอันนึงแล้วก็วิ่งไปเก็บอีกอันนึง
กันหนาวอ่ะ ไปแล้วดีโว้ย โอ้ ลุงโดนต่อยอ่ะหลานด้วย
ลุงก็ต่อยมันคืนสิ
โอ้
ลุงจะไปยอมนะ
ลุงก็สวนหมัดไปดิลุงชื่อรถถังไม่ใช่เหรอ
หมาใครว่าหน้าแดกจังเลย <laughs> เราไม่มีเบอร์รี่เลยเหรอวะ แย่แล้ว แครอทได้ปะ โอเคได้แล้ว
เรียบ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 
เอ้ยเหนื่อยใจกับหลานกูดิจริงๆ
สติมันน้อยอ่ะมันเลยต้องบ้าไง
<laughs> ไม่น่าใช่อะ
โอ้ เหมือนคนบ้าเลย
สติมันเท่าไหร่วะ สติเท่าไหร่วะหลาน
50
50
59 59
59
น้อยจริงมึงไปฮิวเลือดให้เต็มดิ
เต็มแล้วเต็มแล้ว
เดี๋ยวนะ มึง
เลือดเต็มแล้ว
สติมึง59มึงเห็นด้านซ้ายไหมเห็นไหมนั่นอะทรงรูปทรงเต็มเหมือนเต็นท์อะรู้จักหรือเปล่าเออ
เออเต็ม
<laughs> นอนอ่ะ
เสมอรู้จักมันนอนอะ
ตอนนี้เลือดเต็มแล้วแบบเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองอ่ะลุงตอนนี้มันขึ้นเรื่อยๆอ่ะลุง60กว่า
เออ
ไปตกปลาก่อน
เออวันสุดท้ายแล้ว
เออวันสุดท้ายต้องรีบไปตกปลา
กูยังหาไปโอม
หาไบโอมไหนจ๊ะ
พระจันทร์ไม่เจอเลย
ไบโอมพระจันทร์
เอ้ยกบนี่แม่งเสือกว่ะ
เท่ากับว่าต้นไม้ตอนนี้ ก็คงไม่มีกิ่งไม้ไหนออกดอกแล้วใช่ไหม
น่าจะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ฤดูหนาว
ตอนแรกว่าจะออกไปตัดพวกเบิร์ดนัทไงแต่คงไม่มีแล้วล่ะ
แต่เนี้ย
อ๋อตอนนี้ก็คงจะไม่มีแล้ว
อืม ต้องคราฟหินอุ่นด้วยใช่ปะ
ใช่ใช้หินเยอะมากเลย โอ้ไบโอม
อย่าไปกลัวสิ ข้าไปขุดไม้บกทันแล้ว เหลือแค่คราฟออกมายังไม่คราฟกันใช่ไหม
ยอดเยี่ยมยังไม่คราบเลย
ได้
อยู่ในถ้ำเนี่ย <laughs> คนถ้ำเลยเนี่ย
ช่ำกัน เดี๋ยวข้าเอาใบประกาศหาคนไปติดหน้าถ้ำใหม่นะ
<laughs>
หินเดี๋ยวคราฟก่อนมันต้องเข้าเครื่องวิทยาศาสตร์สินะ หินอุณหภูมิ
ใช่แล้วล่ะ
เออพอมันเปลี่ยนแล้วมันหาไม่เจอเลยเนาะอ๋อเจอแล้วหินอุณหภูมิเจอแล้ว อ๋อต้องเครื่องวิทยาศาสตร์ขั้น2ด้วยมั้งเนี่ย ใช่ อ๋อต้อง
เครื่องหนึ่ง
ที่ขุดด้วย1อัน
เครื่องหนึ่งถ้าไม่ใช้ก็ทุบทิ้งไปก็ได้ <laughs> ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วอะข้างบนพื้นดินอะ
เช้าอยู่
กำลังจะไอ้นี่กำลังจะค่ำกำลังจะเย็น
โอ้ยแย่ละหลงทำตายอยู่ในเนี้ย
เอ้าหินอุณหภูมิหายไปก้อนหนึ่ง What the หินหายไปไหนหมดอ่ะ
อยู่คนละกล่องเปล่า
ไม่เหลือ4ก้อนเนี่ยนะในกล่อง ไป
ทำไมปลามันไม่มีวะ
ใคร
ขุดมา40กว่า60กว่าก้อนนะ
ลองหาใน เวอร์บี้ไม่ก็เชสเตอร์
อุ้ยยังดี
ปลาไปไหน
ยังดี โอเคจุดไฟก่อนเพื่อหิวอุณหภูมิมันไม่เสียคุณค่า
ไม่เสียคุณค่าทางโภชนาการ
โอเค3ก้อนครบแล้ว ออกมาได้เปล่าคันเล้ง
ออกได้แล้วออกได้แล้ว
โอเค
เฮ้ยตัวอะไรวะโอ้ยกระต่าย
กระตุย
ตุย
กระทุย
โอเค
นอนดิ
ได้เสื้อเกราะมาแล้ว เสื้อเกราะ
ยอด
ที่ทนยิ่งกว่าตัวข้าอยู่
<laughs>
เฮ้ยใครอยู่ในเต็นท์ทำอะไรเนี่ยลมพัดบุ้มบับบุ้มบับ
ตดในเต็นท์นะ
แม่ ก็หึมเลยเบาๆหน่อย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูก็ต้องไปนอนแล้วเหมือนกัน <laughs> ตอนนี้ข้างบนเวลาเท่าไหร่แล้ว
เราขาด ใกล้ใกล้ดึกแล้ว
ตอนนี้ใกล้มืดแล้ว
โอเค
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเอาเห็ดเขียวขึ้นไปฝาก
เล้งอยู่ตรงไหนวะถ้ำ ลงถ้ำตรงไหนอะ รูไหนอะซ้ายซ้ายหรือซ้ายซ้ายเลยหรือว่าซ้ายล่าง
โอ้ ไม่รู้อะแต่ว่าตอนเนี้ยเดินไปทั่วเลยในถ้ำไหม แต่น่าจะข้างบนนะถ้าเกิดตอนออก
ดึกมืดแล้วนะตอนนี้
ได้ได้เดี๋ยวน่าจะทันอยู่
ไป
มันจะไปหยิบหินน่ะ
อะไรเหรอ เฮ้ยเพลงไม่เพราะเลยไปไป สายืนฟังตั้งนานโอ้ยอะไร เล็บยาวหมดแล้วเดี๋ยวครูสุขศึกษาก็มาตีนิ้วหรอก เด็กสมัยนี้นี่ไว้เล็บยาวจริงๆ สงสัยเอาไว้เกาหลัง
เด็กสมัยเนี่ย มันไม่รู้ส้ม ไปเลย
เอาละต้นไม้ฝั่งขวากับกิ่งไม้ก็มีพร้อมแล้วขาดหญ้ากับขาดหินสินะ ว่าแต่หินคืออะไรอะ
หินก็คือหินแร่คือแร่
หิน หินแรกคือแรกไอ้เหี้ย
<laughs> ก็ไม่เจอหินเลยอ่ะสงสัยต้องขึ้นไปด้านบนอีกแล้วสิแต่ไปก็ไปคุ้มอยู่ดีอ่ะไปก็ตายหาย <laughs> มันสตูมันต้องใช้อะไรบ้างนะเล้ง
เออ เนื้อใหญ่
แล้วก็
สอง
อุ้ยมีแค่อันเดียวอ่ะ
เนื้อ monster หนึ่งแล้วก็อะไรก็ได้หนึ่ง
มีอันเดียวอ่ะไม่ไหวว่ะเพราะมันมีเนื้อใหญ่เนื้อใหญ่อันเดียวเอง
ก็ไม่ได้ ก็ทำไม่ได้ใช้ honey ham ก็ได้นี่เนื้อใหญ่แล้วก็น้ำผึ้ง
เดี๋ยวลองดูก่อน เป็นอะไรอ่ะลาซานญ่าเหรอ
นะอย่า
สัญญา
ไม่อ่ะมันไม่เหมือนลาซานญ่าเลยอ่ะว่า
ย้ายขึ้นมาแล้ว
ยายลงมาเร็ว
ขอเก็บเบอร์รี่กันนะ
โอ้โหหน้าหนาวแล้วนะยาย
ย้ายไม่กลัวหรอกย้ายไม่กลัวหรอกแค่รีบวิ่งหาทางออกจากถ้ำ
หนีตายสินะ
<laughs> หนีตาย
เรามีไส้เยอะแล้วเราก็มี ผงขี้เถ้าเยอะ อยู่9 อัน
เดี๋ยว
เยอะ
เดี๋ยวทำ fish and chips หมดเลยดีกว่าเผื่อเลือดมันหมดอ่ะเล้งกูทำ fish and chips เผื่อไว้นะ
ได้
ทำยา
มัน fish stick ไม่ใช่เหรอ
โอเค
ติดเรียก fish and chips อ่ะ ชินไปแล้วว่าตอนนั้นเราคุยกันว่า fish and chips แม่งคืออันเนี้ยใน Don't Starve อ่ะตอนกูทำอ่ะมึงยังพูดเลยบอกว่า
อ๋อ ฮะ
fish and chips ต้องใช้ไม้ทำป่าวะ ไม่ใช้กิ่งไม้ทำหรือเปล่าตอนที่กูทำอ่ะ
ไม้
แล้วก็เผา
หรือโจ้พูดว่ากูจำไม่ได้แล้ว
กูเองแหละ
No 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 ไม่ใช่ผม
อืม
ใช้ไม้
ตอนแรกใครพูดว่าก็ fish and chips ต้องใช้กิ่งไม้เดี๋ยวดูดิ
กูเองแหละ
fish stick อีกสักรอบว่า fish stick อะ fish and chips อะ
วิ่งไปวิ่งไปไอ้เจ้าหมู
วิ่งเลย
วิ่งไปวิ่งไป
เมย์กินป่ะ fish and chips อะไม่กินใช่ป่ะโอเค
กิน
ดับ
เฮ้ยพูดถึงเรื่องกินแล้วเดือนหน้าไปกินป่ะ
เออได้ กินอะไรอ่ะ
กินพิซซ่า fish stick อีกสักรอบว่า fish stick อะ fish and chips อะเมย์กินป่ะ fish and chips อะ
ได้
กินพิซซ่ากูทำเองเล้ง
โอเค
เฮ้ย
ตำยาขึ้นมาแล้ว
แน่ไหมเมย์โจบอกโอเคแล้วอะ
อืม
<laughs> ว่าไม่น่าใช่นะ
กินพิซซ่าป่ะโจเดือนหน้า
แล้วตีน้อยกูอะ
แต่อยากกินตีน้อยด้วยนะ
ก็กินพิซซ่าตอนเที่ยงแล้วตอนเย็นไปกินตีน้อยต่อ
โอ้ยก็เกินไป อะไรวะน่ะ
คิดจะหนีสัญญาของข้าสินะ
เออกูจะหนีเว้ย <laughs> กูจะบิด
เต็นท์มันนอนได้3รอบใช่ป่ะ
หกรอบ
6รอบเลยเหรอ
รอบเลย
ถ้านอนตอนนี้ขอนอนหน่อยแล้วกัน
อ้าว
ถ้านอนตอนนี้จะนอนตอนไหน
ไม่ไหวสติมันใส่หมวกก็จริงอะแต่มันไม่ขึ้นเลย
ตื่นแล้วเหรอลูก
คือมันขึ้นนะแต่มันขึ้นแล้วมันก็แบบอยู่กลางๆอะ
เดี๋ยวกูลอง หรือว่าต้องลองเล่านิทานเพิ่มวะให้มันใกล้ๆ
โอ้เก็บเรื่องของหลานไว้เถอะ
<laughs> เราอัดเต็นท์
เกรงใจกลัวหลานเจ็บคอคอแหบคอแห้ง อย่าลืมเอาหินอุณหภูมิไปด้วยนะทุกคน
โอ้นายทำไว้แล้วสินะ
นั่นแหละแดงๆ2เต้าตรงนั้นน่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย
โอเค188 189 90
เอ้ยอยู่ดีๆมันก็มีเนื้อใหญ่ตกอยู่ในหมู่บ้านหมูอะนะเลยเอามาฝาก
โอ้โห
<laughs>
แม่พระเจ้าท่านทรงโปรดจริงๆระหว่าง
ใช่แล้วล่ะ
อืม
birch nut กับเบอร์รี่เก็บอะไรไว้ดีกว่าเอา
เบอร์รี่เน่าเน่าเร็วกว่า
ถ้างั้นเอาเบอร์รี่มาทำนะเพราะว่าจะทำ meatball อ่ะ
ได้
โอเค
ทำสตูก็ได้นะน่ะ
ใครใส่หมวก
ใช่เหรอ
ใครใส่หมวกกันน็อก
มันยังไงนะเอาเบอร์รี่กับเนื้อใหญ่เหรอ
อ่าแป๊บหนึ่งนะเนื้อใหญ่สอง แล้วก็ประหยัดโดยการใช้เนื้อ monster หนึ่งแล้วก็
อ่ะโอเค หม้อซ้าย
ผักหนึ่ง
อ้าวทำไมได้ meatball วะ
อ้าวไม่เนื้อใหญ่สองสิ
อ๋อเนื้อใหญ่2แล้วก็เนื้อ monster 1เนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคได้ละ
กัน
กด cook ได้เลย เอาทำสตูก่อน เนื้อ monster กำลังจะเน่าแล้ว
ว่าอะไรกันเนี่ย
แล้วก็ได้ดู บ่นอะไรของมันวะ <laughs> เนื้อใหญ่เท่ากับว่าเนื้อใหญ่หมดแล้วนะตอนเนี้ย
เอาไปแดกไอ้เหี้ย
ไม่เอาไป
<laughs> ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หาใหม่ได้
แม่ไม่ไป
สตูได้มา2
แค่ มีหมูใจดีให้มา
หมูใจดีให้มางั้นเลย
<laughs>
ไอ้นั่นยังไม่หยุดเล่าเรื่องของมันอีกแล้วนะ
เก็บไว้สำรองแล้วกัน
ดูเหมือนหลานจะเก็บกดมานานนะยายจ๋า
<laughs>
สตูได้แล้วนะ
เอาไปกินเพิ่มเลือดได้นะ
เดี๋ยวกะว่าจะทำสตู3ที่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกไปผจญภัยหาหินหาอะไรก่อน
โอเค โอ้เอ๊ะมันพอสามที่เหรอ
พอไหม3ที่กับการไปกลับ หรือว่า
ไม่หมายถึงวัตถุดิบอะไม่พอ
นี่เฮ้ยตัวอะไรวะดอ
คิดว่าพออยู่เพนกวินเนี่ยมันน่ารักไหม
เพนกวิน
แต่อย่าไปตีมันนะ
อ่ะแม่งกวินเหมือนกัน งั้นแสดงว่ายิงได้ดิ
ก็ถ้ามึงอยากตายก็แล้วแต่
บอกเลยนะบอกเลยว่าโจจะไม่ยุ่งนะเรื่องเนี้ย เนื้อ monster เน่าอ่ะ
คือยังไงนะ
มันจะเน่าแล้วอ่ะ
ก็ทำ
ปล่อยเลย
meatball หรือว่า มันมีกี่อันนะ
8 กว่าอันมั้ง
อ๋อเก็บไว้ในกล่องเดี๋ยว เราเอามาให้หมู่บ้านหมูเราเป็นคนใจบุญ
อ๋อ โอเคงั้นมันใกล้แล้วล่ะท่านอย่าลืมแล้วกันนะ
อ่ะ
ส่วนข้าจะออกไปผจญภัยแล้วล่ะขอให้ท่านโชคดีขอให้ทุกคนโชคดี
โชคดี มีน้ำแข็งก็ขุดมาด้วยล่ะ
อ๋อได้เลย
ทำอาหารได้
ข้ามีตู้เย็นเคลื่อนที่อยู่ชื่อว่าเชสเตอร์
<laughs> ตู้เย็น
ข้าจะล้วงคอกลับมาให้แล้วกันนะ
ได้เลย
เป้าหมายคือข้างบนแล้วออกขวา แมงมุมมันหลับอยู่อย่าไปยุ่งกับมันเลยหน้าหนาวแมงมุมจันทร์ศิลป์เลยท่าน
ไม่จำนะ
มันนอนหลับสบายกันทุกตัวเลยอุ้ยเห็ดแดง
อ๋อ มันน่าจะเป็นจากราชินีแมงมุมอ่ะ
อ๋อ
กูจ๋าฉันมีเนื้อมาให้
หมูจ๋าฉันมีเนื้อมาให้อย่างนั้นเหรอ หมูบอกเฮ้ยแม่งหลอกลวง
ใช่แล้วล่ะ
<laughs> ไม่เอา
<laughs>
รอบที่แล้วพี่ชายของฉันก็กินมันเข้าไป วิวัฒนาการกลายเป็นไฮออกเลย
อ๋อ เกลียดหมูเส้นดีจริงๆเลยเดี๋ยวไฮออกอย่างนั้นเหรอ
ให้มันเข้าหน้าหนาวเต็มตัวยังอะหรือว่ายัง
หิน
เต็มตัวแล้ว
ยังไม่เต็ม
เหรอ
แค่
หน้าจอฟ้าแล้ว
ไอ้เหี้ยจอฟ้าก็ล้างคอม ฟ้าก็ล้างคอมดิ
เชี่ยคนละฟ้าไอ้สัตว์
เอาว่าลองเสี่ยงดูไปขวา
เดี๋ยวกูไปขุด
เอาละไอ้หมูโง่
ไอ้เหี้ยเพนกวินมาอีกแล้ว
ตีมัน
โอ้หนวดมันมีเลือดตั้ง
ตีหินอยู่เนี่ย
พวกหนวดมีเลือด500เลยเหรอวะ
ใช่อย่าไปสู้มันเลยมันตีแรงด้วย พยายามล่อแมงมุมไปก็ได้นะ
ไม่หรอกว่าจะ เดินผ่านไอ้หนวดที่ไปแต่ว่าพอดีหินมันหมดอุณหภูมิเดี๋ยวชาร์จก่อน
กูขุดหินมาให้นะ
โอ้
ได้
มึงไปขุดแถวไหนวะ
แถวนั้นแหละเอ้ยน้ำแข็งเดี๋ยวขุดด้วย
ไหนวะ หินตรง
เนี่ยตรงที่กูอยู่
หินตรงเจ้าอะข้าขุดหมดแล้ว
ยังมีอยู่
ไอ้ก้อนที่มึงบอกมีอยู่อะก็คือข้างๆไข่อะ
เอามาแล้วอ่ะ
เหรอยังเหลือกี่ก้อนอะ เพราะในแผนที่กูมันเหลือ2ก้อนอะ2ก้อนก็คือข้างๆกับตัวนกเลยอะ
น่าจะหมด เอองั้นช่างมันเถอะ ขุดน้ำแข็งก่อนรู้สึกว่ามีน้ำแข็งอ่ะ
โอ้ยมีหมูใจดีอีกแล้วอ่ะให้เนื้อมาอีกแล้ว
โอ้ผมเป็นความหวังความประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าเบื้องบนช่างเป็นหมูที่ เขาเรียกว่าถูกคัดสรรมาอย่างดี
ใจบุญสูง ถูกคัดสรรมาอย่างดี
ว่าแต่หมูที่เจ้าเจอน่ะ มีผิวสีดำใช่หรือไม่
ใช่แล้วล่ะ
เป็นหมูคุโรบุตะสินะ
<laughs> หมูดำนี่ไงนะ
กูอยู่ที่ไหนของโซนหมัวมีเนี่ยคือตอนนี้กำลังเดินสำรวจหาพื้นที่ใหม่นะเนี่ย เชสเตอร์ถอยมาลูกอย่าไปสู้กับมันเลย <laughs> โอ้มันต้องคอยจุดไฟบ่อยๆเลยนี่หว่าใช่ป่ะเล้ง
ใช่พยายามอย่าให้หินร้อนกลายเป็นสีเขียวอ่ะ
ไม่งั้นเปอร์เซ็นต์มันจะลด
ใช่
โอ้
ถามว่าทำไมพวกกูเพิ่งโดนมาเมื่อกี้
เอาเว้ยเว้ยหนวดสู้กับเพนกวินเว้ย
เออแล้วเราก็รอเก็บของไง
เก็บหญ้ามาปลูกด้วยนะ
เฮ้ยเล้งเจอหม้ออ่ะ
หม้อ
ขนกลับมา <laughs> ขนกลับมา
โอเค
มันต้องใช้ค้อนทุบใช่ป่ะ
ใช่แต่ว่า
ทุบแล้ว
ทุบได้ของนะแต่ว่ามีช่องเก็บของพอปะล่ะ
มีก็มีเชสเตอร์ไง
ก็ได้หมด
โอเค
นั่นคือทางเลือกที่ดี
ก็ได้หินกับ ได้ถ่านมา
โอ้แหมอยู่ดีก็ได้หนวดฟรีมาใช้
<laughs>
เรียบร้อย โอ้ยแต่เพนกวินเลือดมันโอ้โหมันถึกมากเลยอ่ะ
อย่าไปยุ่งกับมันเลย
น่ากลัวมาก
กูยังไม่ได้ลองนะเพนกวินนะ
ขนนกเอ้ยสมุดทำอาหารกับพวกใบทำอาหารนี่เก็บไหมหรือว่าไม่ต้อง
เก็บไว้ที่ถ่านก็ได้
อ๋อ
ใบทำอาหารเหรอแค่ดูสูตรแล้วก็ทิ้งไว้ก็ได้ถ้าไม่จำเป็น
กดคลิกดูสูตรเหรอ
เหมือนคลิกขวาดูสูตร
อ๋อเอาง่ายๆก็คือเหมือนกับก่อนจะเป็น mod ใช่ป่ะก็คือเรามี mod แล้วมันก็เลยไม่ค่อยจำเป็นใช่ป่ะ
ใช่ แต่ว่าดูไว้ก็ได้เผื่อ <laughs> อยากรู้เมนู
อร่อยจริงๆล้วงคอหน่อย แหวก
ยก
เอาละเอาค้อนเก็บเข้าไปใน item box <laughs> ต้นไม้ในตรงเนี้ยถ้าเราตัดเราเสียเลือดป่ะ
ต้นไม้ตัดไม่เสีย
โอเค
แต่ว่ากิ่งไม้อะเก็บแล้วเสีย
อ๋อ <laughs> น่ากลัวจริงๆเลยโลกของเกมเนี่ย น็อกน็อกขออนุญาตพักก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย